สวัสดีจ้า เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะจ้ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังค่ะ มีหมากม่วง หมากม่วง น้ำพริก พริกน้ำปลาหวานค่ะ มากินกับหมากม่วงจ้ะ ไปช้อปปิ้งไปได้หมากม่วงมาหน่วยหนึ่งจ้ะ จักสิลงหยังจ้ะมื้อนี้ ก็ไปได้หมากม่วงมาก็เลยมาเฮ็ดกินนะจ้ะ มาเด้อจ้ะ มากินนำกันพี่น้อง ปกตินะบ่ทันดอกจ้ะ หน่วยแข็งๆ ส่วนมากบ่ทันดอก มีแต่สุกเลยจ้ะ ไปก็ไปซื้อกับข้าวก็ไปได้บักม่วงสุกมาปกติน่ะ นี่ก็เกือบสุกแล้วจ้ะ บ่ได้ว่างเลยจ้ะ บ่ได้เข้าไป ก็ตอบในอยู่ บางคนที่บ่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ขอโทษหลายๆ เด้อจ้ะ ออกไปข้างนอกมันมืดเลยจ้ะ สิซื่อๆ ซ่าๆ ได้เด้อมันนี่ ขนาดว่าหน่วยแข็งยังสิสุกแล้วจ้ะ มาเด้อจ้ะ มากินนำกัน ให้เบิ่งน้ำจิ้ม เห็นบ่ น้ำจิ้ม กินข้าวแล้วก็ต่อบักม่วงเลยจ้ะ ไปซื้อชุดนักเรียนให้ลูกจ้ะ ลูกใกล้สิเปิดเทอมแล้วจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆ เดี๋ยวกราบงามๆ ก่อน กราบงามๆ ก่อน ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆ เด้อจ้ะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้จ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เด้อจ้ะ ทุกคนเลยจ้ะ ไผที่ให้ใจเฮามา เฮาก็สิให้ใจกลับเนาะจ้ะเนาะ แม่นบ่คะ แซ่บจ้ะ มาเด้อจ้ะ แต่ถ้าได้หมากม่วงเอียงนะ เปรี้ยวๆ นะ อันนี้เปรี้ยวแต่ว่าก็บ่ได้เปรี้ยวแฮงจ้ะ เขาเอิ้นมะม่วงหยัง มะม่วงแรดบ่ มะม่วงน้ำดอกไม้ แม่นบ่ ที่เปรี้ยวๆ สุดยอดเลย เปรี้ยวนิดหน่อย มึงตาหวาน ตาหวาน แบบ มันสิสุกแล้ว ใกล้สิสุกแล้วจ้ะ มันก็เลยแบบ หวานๆ เปรี้ยวๆ มาเด้อจ้ะ มากินนำกัน ใส่หอมแดงนำจ้ะ พริก ใส่บ่หลาย ใส่จักหน่อย ส่ำนี้เนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นำแน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบาย